ท่านสาธุชนพุทธบริษัท วันนี้คงยังเป็นวันที่แปดตุลาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามตามเดิม แต่ว่าพูดเป็นตอนที่สอง ตอนนี้ขอพูดถึงตอนที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีถ้าสงครามโลกเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายคิดเอาหรือยัง ว่าสงครามโลกเกิดขึ้น แล้วก็มันไม่ได้เกิดกับประเทศไทยโดยตรง มันเกิดภายนอกประเทศนอกเขตของไทย เป็นว่าลูกปืนก็ไม่มาถึงประเทศไทย เครื่องบินก็ไม่มาถึงประเทศไทย แต่ต้องระวังจรวด แต่เรื่องจรวดที่ต้องระวังกันหน่อย เพราะจรวดมันมาจากใต้น้ำได้ยิงได้ ได้ทางไกลได้ ถ้ามันจะเกิดขึ้นบ้างก็เป็นขนาดย่อมๆ ว่าตามจุดต่างๆเป็นจุดเล็กๆอาจจะโผล่ขึ้นจุดนี้บ้างจุดนั้นบ้างเป็นการทำให้รวนกำลังของทหารรวน ถ้าจะตั้งกลุ่มขึ้นบางจุดเป็นกลุ่มใหญ่หน่อยก็ไม่มีอะไรน่าหนักใจ รวมความสงครามโลกไม่มีเรื่องหนักใจในเรื่องการตายของเรา เรื่องรังสีของวิทยาศาสตร์และรัศมีต่างๆไม่ต้องวิตกกังวล ขอยืนยันว่าบุคคลที่นับถือพระพุทธเจ้า จะไม่ตายเพราะรังสีต่างๆตามที่บอกมาแล้ว นี่ความร่ำรวยอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง ประการแรกเขาบอกว่าเรื่องน้ำมันจะเป็นเหตุให้รวย เพราะว่าทุกประเทศต้องใช้น้ำมัน นี่ประการหนึ่งนั่นก็คือว่า ถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าสงครามโดยตรง แต่ว่าทหารของประเทศบางประเทศ อาจจะต้องยกขึ้นมาตั้งในจุดใดจุดหนึ่งของประเทศไทย เวลานั้นเราก็ขายน้ำมันให้เขาเราก็รวย ถ้ามีกองทหารอื่นเข้ามา มันจะดีหรือไม่ดีก็นี่ก็เป็นเรื่องของการเมืองแต่มีความจำเป็นเกิดขึ้นก็ต้องยอมรับ ถ้ามีการยอมรับรายได้ต่างๆของประชาชนก็เกิดขึ้น ตอนนี้รัศมีสงครามในเมื่อมันไม่ถึงประเทศไทยเราก็ไม่ไม่มีความลำบาก บรรดาท่านที่ทำนาทั้งหลายท่านที่มีนา อย่าเพิ่งขายนาในราคาแพงมากนัก คือขายก็ขายเถอะแต่อย่าขายให้มันหมด ก็มีคนหลายคนมาบอกว่ามีที่ยี่สิบไร่บ้างสามสิบไร่บ้างห้าสิบไร่บ้างร้อยไร่บ้าง อยากจะขาย ขายได้ไร่แล้วเป็นล้านนี่ก็เห็นใจเหมือนกัน ความจริงเงินนับล้านนี่เป็นของหายาก ก็เห็นใจเขาอาจจะตั้งตัวอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ถ้าไม่ลืมตัว แต่ว่าบางท่านที่ไม่มีโอกาสจะขายนาของท่านได้ นาของท่านอยู่ไกลที่เจริญ อยู่ไกลแม่น้ำไกลถนน ถ้าเขาจะซื้อก็ซื้อราคาถูกท่านก็ไม่อยากจะขายท่านจะขายราคาแพง ในที่สุดท่านก็ไม่มีโอกาสจะขาย ในเมื่อเวลานี้ไม่มีโอกาสจะขายท่านอาจจะเสียดายว่าที่นาของเราไม่ได้ขายเราไม่รวย แต่แต่ว่าถ้าสงครามโลกเกิดขึ้นจริงๆท่านจะดีใจเพราะนาท่านไม่ได้ขาย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะข้าวของท่านที่ออกมาราคามันแพง มันจะขายได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แพงจะแพงกันหมดดูสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันหายาก ยิ่งเขายิ่งรบกันโอกาสที่เขาจะทำมันก็มีน้อย เขาต้องใช้เวลารบกันมากขึ้น ตอนนี้เราก็ขายได้ดี มาส่วนด้านของอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมก็ดีมากแต่ว่าอุตสาหกรรมก็ต้องระวังโรงงาน โรงงานต่างๆต้องระวังระเบิดภาคพื้นดินไม่ใช่ระเบิดจากอากาศ ระเบิดภาคพื้นดินจะอาละวาด ถ้าจะถามว่าจะหาทางป้องกันยังไงนี่เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหาร หรือเจ้าหน้าที่ว่าท่านเจ้าของโรงงาน ทางด้านพุทธศาสนาก็มีบอกไม่ได้ จะบอกได้ยังไงว่าเรานับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันหรือเปล่า ถ้านับถือพระพุทธเจ้าเท่ากันก็เอาของที่ท่านให้ไว้ ท่านให้ไว้ก็คือความดีของดี ถ้ามีไว้ในรัศมีนั้นจะไม่มีอันตรายจากภัยระเบิด และภัยโจมตีต่างๆจะไม่เกิดขึ้น เหมือนกับสมัยมีผกค ในที่ต่างๆเคยถูกโจมตี แต่ท่านสถานเจ้าของสถานที่นั้นเจ้าหน้าที่ในที่นั้นเกิดมีความเคารพพระพุทธเจ้าขึ้นมา มีของใหญ่ของอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสัญลักษณ์ แสดงไว้เป็นเขตในเขตนั้น ปรากฏว่าตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาไม่เคยถูกโจมตี หรือว่าข้าศึกยิงเข้ามาก็เข้าไม่เข้าสถานที่ตรงนั้นไม่เข้าฐาน เป็นนั้นว่าทหารในเขตนั้นก็ปลอดภัย ข้อนี้เป็นสัญลักษณ์แสดงเห็นว่าถ้าเรานับถือพระพุทธศาสนาจริง ถ้ายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง สิ่งใดที่ท่านให้ไว้สิ่งนั้นเราเคารพด้วยความจริงใจ และทุกท่านจะปลอดภัยจากสงครามโลกครั้งที่สาม แต่นี้ถ้าโรงงานต่างๆมีความเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจจริงๆโรงงานนั้นๆจะพ้นอันตรายจากระเบิด ถ้าการทำอันตรายต่างๆจากสรรพาวุธจะไม่เกิดขึ้นกับโรงงานนั้น โรงงานนั้นในเมื่อผลิตของได้ก็จะขายดีรวย เคารพกันเขาไม่มีเวลาทำ เรามีเวลาทำเพราะเราไม่ต้องรบ เขาต้องสูญต้องเสียเงินเพื่อการรบ ถ้าการรบต้องใช้เงินมากเราไม่ต้องสูญเสียเงินเพื่อการรบเราก็ขายของของเรา แล้วในเมื่อของไม่ขายราคาก็แพง และเมื่อขายของราคาได้ราคาแพงมากเพราะรัฐบาลก็ได้ภาษีก่อนมากขึ้นประเทศก็รวยคนก็คนในประเทศก็รวย นี่พูดถึงความร่ำรวยที่ไทยจะเป็นมหาเศรษฐีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้ำมันตามจุดต่างๆที่ ที่เขา ที่บริษัทเขาเจาะไว้ เขาบอกว่ามันไม่พอใช้มันก็จะปรากฏขึ้น เพราะเราไม่มีโอกาสซื้อน้ำมันต่างประเทศถ้าน้ำมันต่างประเทศจะซื้อได้ยากราคาแพง อันนี้เขาก็จะดึงขึ้นมาใช้ราคาเหมือนราคาต่างประเทศ อย่างนี้อุตสาหกรรมของเราก็จะรวยไม่ได้ ถ้าบังเอิญคนไทยอย่างที่ฝาง ใช้หัวเจาะลึกๆหัวเจาะยาวๆเจาะลงไปลึกๆ แต่ตามหลักนักวิชาการเขามีอยู่อาตมาก็ไม่ได้ค้านตามนั้นนะ ลองเจาะดูตามที่ดอกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านพูด ดอกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านบอกว่าที่ใดก็ตามเจาะลงไปมันจะมีน้ำมัน แต่ว่าผิวดินมันจะลึกจะตื้นกว่ากันนั่นอีกอย่างหนึ่งต่างหาก ถ้าที่เขาเจาะเวลานี้ยังไม่ถึงขุมน้ำมันจริงๆมันไปถึงต่อมเล็กๆบนหลังหลังถังของน้ำมันยังไม่ถึงถังน้ำมันแท้ ถ้าใช้หัวเจาะประมาณหกกิโลเมตรอย่างคือเจาะ อย่างนี้ไม่ต้องใช้กี่บ่อแล้วแค่เพียงแค่สิบบ่อ เดินกันวันไม่รู้จักเท่าไรเท่าไรก็มันจะหมด เราใช้ประมาณสามสิบเท่าหรือสามร้อยเท่าของเวลานี้ สักพันปีมันก็ไม่หมด เพราะมันเป็นทะเลใหญ่ นี่ดอกเตอร์สรรพศาสตร์ท่านพูดอย่างนี้นะ ถ้าบังเอิญคนไทยของเราดึงขึ้นมาได้เองแล้วก็กดราคาน้ำมันให้ต่ำลงไป อย่างแพงที่สุดก็เท่าน้ำมันในราคาน้ำมันในเวลาปัจจุบัน รักษาราคาน้ำมันไว้ต่างประเทศเขาต้องซื้อแพงเราถูก อุตสาหกรรมของเราก็มีราคาถูกขายก็ได้กำไร กำไรก็จะมีมากกำไรจากอุตสาหกรรมด้วยกำไรจากเกษตรกรรมด้วย ก็กำไรจากน้ำมันด้วย แล้วก็จะมีกำไรมากมายประเทศไทยก็จะเป็นมหาเศรษฐี นี่ต่อไปก็มันมีเวลาเหลือบรรดาท่านพุทธบริษัทก็มาคุยกัน ว่าถ้าบังเอิญสงครามโลกไม่เกิด จะว่ายังไง ก็ต้องตอบว่าถ้าสงครามโลกไม่เกิดก็เป็นของดี แต่ว่าท่านดรสรรพศาสตร์นี่เช่นเดียวกันท่านบอกเขาไม่เรียกสงครามโลกเขาเรียกสงครามใหญ่ มันเป็นสงมันเป็นสงครามใหญ่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สงครามโลก ก็เป็นอันว่า ถึงไม่จะเป็นสงครามโลกก็ตามสงครามใหญ่ก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราก็เอาบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่สองมาใช้กันหนึ่ง ผ้าในสมัยนั้นหาคนนุ่งผ้าดีมากดีได้ยาก แต่ส่วนมากก็จะมีคนนุ่งผ้าขาดขาด เพราะเวลานั้นโรงงานทำผ้าของเรายังมีน้อย แต่เวลานี้โรงงานทำผ้าของเรามีมาก แต่ก็ไม่แน่นอนนัก บางทีระเบิดเพลิงจะเกิดจากภาคพื้นดินก็ได้ ถ้าระเบิดเพลิงจากภาคพื้นดินเกิดกับโรงงาน โรงงานทำผ้าของเราก็จะหลายตัวไปผ้าก็จะน้อย อันดับแรกเตรียมผ้าไว้ก่อน อันดับที่สองเตรียมพื้นดินไว้ ถ้ามีอยู่มั่งไม่มากไม่มายก็จะเพิ่งรีบขายเกินไป ถ้าได้กำไรมากๆเป็นล้านๆก็ไม่ว่าอะไรขายเถอะ ถ้าเก็บไว้ให้ดีอย่าใช้ให้หมดตัว ยังคิดว่าถ้าว่าหมดตัวแล้วเราไม่มีทางจะหาหาที่ดินมาขายได้ใหม่ ในการที่สองก็เตรียมเตรียมไม่เตรียมกายเตรียมใจ เตรียมใจว่านึกถึงความจริงตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน โลกเต็มไปด้วยความทุกข์ โลกไม่มีความสุขโลกเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ในเมื่อมันเป็นอนิจจังมันก็เป็นความทุกข์ในที่สุดก็เป็นอนัตตาตายหมด นี่ถ้ามันเป็นอย่างนั้น ก็ไม่เป็นไร ความจริงเป็นอย่างนั้นแต่เรายอมรับก็ไม่เป็นไรถ้าจิตยังไม่ยอมรับ มันก็มีความดิ้นรน มันก็มีความเร่าร้อน ถึงจะดิ้นรนจะเร่าร้อนขนาดไหนก็ตามเราก็จะหนีไม่พ้น ในเมื่อหนีไม่พ้นเราก็ต้องทนสู้ ทนสู้กับภาวะของสงคราม ตอนนี้เราจะสู้กับใคร แล้วก็สู้กับตัวเราเอง นั่นคือต้องใช้น้อยกินน้อยนอนน้อยนอนมากๆนอนมากๆแล้วตื่นไวๆทำกำลังตาใช้กำลังร่างกายทำการงานให้ดี ให้พูดอย่างนี้ก็พูดเรื่อยเฉยไป ทีนี้เป็นว่าก็ตามพยากรณ์ของท่านดรสรรพศาสตร์ท่านบอกว่าประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐี และคนไทยทุกคนจะเป็นมหาเศรษฐีไหม ก็ต้องขอตอบว่าคนไทยคนไทยทุกคนไม่เป็นมหาเศรษฐีทุกคน แต่ว่าก็มีคนจำนวนมากที่จะเป็นลูกศิษย์ของมหาเศรษฐี คือเป็นคนงานของมหาเศรษฐี เราก็จะเป็นเศรษฐีเล็กในครอบครัวเล็กๆได้เหมือนกัน สมมติว่าครอบครัวใดยังไม่เคยมีเงินล้าน ครอบครัวเล็กๆประเภทนั้นจะมีเงินล้านใช้ ประเภทครอบครัวที่มีเงินแสนใช้ต้องถือว่าเป็นครอบครัวที่ยากจนมาก ถ้าประเทศไหนว่าบ้านไหนมีเงินล้านใช้ถือว่าเป็นเป็นบ้านที่พอพอมีพอกินพอใช้ พอหายได้เลี้ยงตัวรอด <coughs> ที่มีเงินเหลือเป็นแสนก็ถือเลี้ยงตัวรอดเหมือนกัน ที่ได้มาอย่างนี้เพราะว่าเรามีกำไรจากสงคราม แต่เราไม่อยากให้เกิดสงคราม ตอนนี้มาพูดกันอีกทีหนึ่งที่ดาวุฒท่านบอกว่า ศาสนาคริสต์จะสลายตัว แต่ศาสนาอิสลามท่านไม่ได้บอกว่าจะสลายตัวหรือเปล่า แต่ว่าพระพุทธเจ้าเคยตรัสบอกว่าถ้าสงครามเกิดขึ้นข้างหลังหลังของกึ่งพุทธกาลแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่ายักษ์นอกพุทธศาสนาจะรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกันจะตายไปฝ่ายละครึ่งจึงจะเลิกลากัน ตอนนี้ด้านเรื่องของศาสนาของเขาก็จะมีการหย่อนตัวลงไป เพราะความทุกข์ความเศร้าโศกเสียใจความเสียหายเกิดขึ้น ตายไปฝ่ายละครึ่งเนี่ยไม่ใช่เล็กน้อยในบรรดาแต่พุทธบริษัท การเชื่อพระเจ้าจะน้อยลง หรืออาจจะสลายตัวอย่างท่านดาวุฒบอกก็ได้ ทีนี้มาพูดถึงพุทธศาสนาบ้าง ทางพุทธศาสนาถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้นจริงๆทางพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพุทธศาสนา จะรุ่งเรืองได้จะมีความอุดมสมบูรณ์ได้เพราะคนเห็นทุกข์ ในเมื่อคนเห็นทุกข์ก็ยอมรับนับถือศีลธรรมมากขึ้น เฉพาะอย่างยิ่งนักบวชฝ่ายปฏิบัติ สำหรับฝ่ายปริยัตินั่นก็อีกฝ่ายหนึ่งต่างหาก คือท่านเรียนแต่ท่านยังไม่ได้ทำ เรียนรู้จะถือว่าไม่ดีไม่ได้ท่านก็ดีท่านมีความรู้ ความรู้ในด้านปริยัติก็จะเจริญขึ้น ความสามารถในด้านปฏิบัติก็จะเจริญขึ้น ในช่วงนั้นอาจจะมีพระที่ได้อภิญญา หรือว่านักปฏิบัติที่เป็นฆราวาสที่ได้อภิญญาเกิดขึ้น ถ้ามีนักอภิญญาเกิดขึ้นในบรรดาท่านพุทธบริษัท อันตรายต่างๆจะเกิดขึ้นได้น้อยเต็มทีเพราะอาศัยอภิญญาช่วย และนอกจากนั้น ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านจิตใจของเราก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมากเพราะเราไม่เสียหายมากเรามีความสุข ในเมื่อเขาเลิกรบกัน เขาก็ขาด ขาดเกือบทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารการบริโภคเขาก็ขาดเราก็ขาย เครื่องมือเครื่องใช้เขาขาดโรงงานในประเทศไทยของเราเวลานี้มีมาก ก็เราก็ขาย จะรวมความว่าทุกอย่าง มันก็จะมีแต่ความก้าวหน้าจะมีความร่ำรวย ดูตัวอย่างประเทศเยอรมันกับประเทศญี่ปุ่น เมื่อหลังสงครามโลกแล้วก็ถูกบังคับห้ามไม่ให้มีทหาร พอสองประเทศนี้ไม่มีทหารขึ้นมาไม่ต้องเสียเงินค่างบประมาณทหาร เพราะงบประมาณทหารต้องเสียมากเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ต้องเตรียม เตรียมไว้บางทีไม่ได้ใช้ล้าสมัยต้องซื้อใหม่ของเก่าก็เก็บไว้ หรือว่าคือว่าขายไป แต่นี้ไม่ไม่ในเมื่อไม่ต้องเตรียมการรบไม่ต้องเตรียมทหารงบประมาณก็เหลือใช้ ประเทศก็มีความร่ำรวยประเทศไทยเราก็ฉะนั้น ในสมัยเมื่อเขารบกันเราก็พยายามประวิงทุกอย่างอย่าให้มีการรบ ถ้ามันมีความจำเป็นจริงๆก็จำกัดสถานที่รบ มันหมายความว่าสงครามใหญ่นะไม่มีใครเข้ามาในประเทศไทย พวกที่เขาตีกันเขาตีกันทางโน้น เขาไม่ตีมาทางนี้เขาอาจจะตีไปทางยุโรปตีไปทางไปทางอเมริกาเขาไม่ตีมาถึงประเทศไทย แต่ว่าประเทศไทยก็ต้องมีส่วนร่วม ส่วนร่วมในความทุกข์ที่เกิดจากสงคราม แต่นี้ในเมื่อเขาไม่ตีเข้ามาถึงเราก็มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดว่าตีเล็กมีนะ ตีใหญ่ได้ไม่มีมีแต่ตีเล็กก่อกวน สงครามก่อกวนจะมีเป็นของธรรมดา <coughs> ทางนี้ก็ต้องเชื่อความสามารถของรัฐบาลและทหาร ตำรวจ เราสามารถจะควบคุมความสงบสุขไว้ได้ เหตุต่างๆจะเกิดขึ้นจะไม่พ้นวิสัยของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะสามารถปราบปรามได้ ถ้าถามว่าเขาใช้รัศมีอาวุธเคมีใช้รังสีต่างๆก็ขอตอบว่าเป็นเรื่องเล็กๆพระพุทธศาสนาป้องกันได้แน่อันนี้ขอยืนยัน จะเป็นนิวตรอนนิวเคลียร์นิวอะไรก็ตามเถอะ ขอยืนยันว่าพุทธศาสนาป้องกันได้แน่ แต่ว่าทั้งนี้ท่านหลายต้องไปหาจากพระที่เป็นนักปฏิบัติทางด้านจิตใจ ที่ข้าท่านเข้าถึงฌานโลกีทรงตัวแล้วทรงตัวแล้วก็ทรงความเป็นปัญญา ถ้าถามว่าเวลานี้จะหาที่ไหนก็ขอตอบว่าเวลานี้จะเพิ่งหา อาจจะมีที่ไหนบ้างก็ได้แต่ไม่มีใครเขาบอกกัน ถ้าถึงเวลานั้นจะปรากฏตนเอง ท่านจะแสดงออกมาเห็นถึงความปลอดภัยว่าท่านสามารถจะป้องกันได้ ถ้าท่านองค์ไหนจะเป็นพระก็ดีจะเป็นฆราวาสก็ดีไม่ใช่หมายความว่าพระเสมอไป ฆราวาสมีความสามารถก็มีมาก ก็สามารถจะป้องกันได้สามารถจะทำได้ก็พึ่งท่านนั้น ท่านต้องให้เป็นที่พึ่งแน่นอนเพราะทั้งนี้เพราะว่าถ้าเราถ้าหากว่าเราทั้งหลาย ตายกันหมดท่านก็ตายเหมือนกันท่านอดตาย เพราะว่าท่านอาศัยพวกเรากิน พวกเราหากินหาใช้เหลือแล้วก็ให้ให้ท่านอย่างสมมติว่าถ้าพระบิณฑบาตแล้วก็ถวายพระ ถ้าจะบ้านอดจะบ้านตายหมดพระก็ตายเพราะไม่มีใครจะให้ ข้อนี้ฉันใดเวลานั้นก็ตามท่านที่ทรงอภิญญา จะเป็นพระก็ตามเป็นฆราวาสก็ตามไม่มีใครปกปิดความสามารถ สามารถจะป้องกันรังรังสีต่างๆได้ และป้องกันสรรพาวุธได้ตามกำลัง ถ้าบุคคลที่ต้องตายไปบ้างก็ต้องหมายถึงว่าบุคคลที่มีอายุถึงอายุไข บุคคลที่มีอายุถึงอายุไขนี่เราป้องกันไม่ได้ มันมีความจำเป็น คนประเภทนี้จะรบก็ตายไม่รบก็ตายนอนเฉยๆก็ตายกินข้าวอยู่ก็ตายนอนหลับก็ตายคุยกันก็ตายเพราะถึงอายุไข เวลานั้นมันต้องตาย ก็รู้ความว่า ประเทศไทยไม่ต้องหนักใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าไว้ ความดีที่พระเจ้าให้ไว้ก็มีสี่อย่างเอาเอาทั้งสองสี่ จะให้เป็นการใบ้หวยเลยนะ สี่ที่หนึ่งก็เอาอย่างง่ายๆคือสังหวัตถุสี่ คือหนึ่งทานการให้ ให้มีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเข้าไว้สร้างความรักหรือว่าจะสร้างศัตรู การให้ทานนี่เป็นการทำลายล้างศัตรูไม่เกิดศัตรูขึ้นมา เพราะเราบุคคลผู้รับย่อมรักเป็นบุคคลผู้ให้ รายการที่สองปิยวาจาพูดดี พูดให้คนที่รับฟังมีความสุขจากคำพูดของท่าน เขาก็จะรักเรา ในเมื่อเขารักเราเราก็มีความสุข แต่การที่สามช่วยเหลือการงานซึ่งกันและกัน ถ้าเขาเกินวิสัยเราช่วยเขาก็จะเกิดความรัก แต่การที่สี่เราไม่ถือตัวไม่ถือตน การไม่ถือตัวไม่ถือตนเป็นจะเป็นปัจจัยเกิดความรักอันนี้เป็นความดีที่พระเจ้าให้ไว้เป็นอันดับแรก รักษากฎสี่ประการนี้ได้บรรดาท่านทั้งหลาย เราจะมีแต่คนรักเราจะไม่มีคนเกลียด นี่ก็ถ้าถามว่าในเมื่อประกาศสงครามกันเขาไม่รู้จักกันเขายิงจรวดมาจะทำยังไงมันก็เป็นของไม่ยาก เขาจะยิงมาหรือไม่ยิงมาแล้วก็ภาวนาพุทโธไว้ จิตใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าโดยตรง สิ่งใดที่พระเจ้าทำไว้ท่านให้ไว้เรานับถือด้วยความจริงใจ สิ่งนั้นท่านทั้งหลาย จะป้องกันอันตรายท่านได้อย่างแน่นอน และประการต่อไปอีกสี่อย่าง อีกสี่อย่างก็คือพรหมวิหารสี่เมตตาความรัก สร้างความรักทำจิตเกิดให้เกิดความรักทั้งคนและสัตว์ทั้งโลก ถือว่าเราเป็นมิตรกัน แต่การสงสารการที่สองมีความสงสารคอยเกื้อกูลกันไว้เสมอ อย่าเห็นแก่ตัว ประการที่สามยินดีเมื่อบุคคลอื่นได้ดีไม่อิจฉาริษยาใคร ประการที่ห้าเมื่อบุคคลนั้นถึงอายุขัยต้องตายเพราะอาวุธ ต้องตายตามกาลเวลาแล้วก็วางเฉย ในเมื่อมีความดีอีกสี่ประการอย่างนี้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะปลอดภัย อย่าลืมว่าสังหาวัตถุสี่เป็นความดีเล็กน้อยความดีขั้นต้น พรหมวิหารสี่เป็นความดีสูงสุดคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุตตามีจิตอ่อนโยน เห็นใครได้ดีพอยินดีด้วยอุเบกขาวางเฉยเมื่อเหตุร้ายเกิดขึ้นไม่สามารถจะยับยั้งได้ก็ทำใจวางเฉยไม่ดิ้นรน ยอมรับความเป็นจริง นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเวลาเหลือประมาณห้านาที ก็คุยกันไปคุยมาย้อนถึงสงครามโลกครั้งที่สองอีกสักนิดหนึ่ง ว่าทำไมถ้าสงครามใหญ่เกิดขึ้นคนไทยจะมีความมั่นคงในพุทธศาสนามากขึ้น จะชี้ตัวอย่างเห็นสักอย่างหนึ่งเพราะสมัยนั้นผู้พูดอยู่ในกรุงเทพ แต่วันใดถ้าคืนใดถ้ามีปกติเครื่องบินไม่มาระเบิด เพราะสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนเช้าไปบิณฑบาตเวลานั้นคนหนีระเบิดกันมาบ้านนอกกันมากมาต่างจังหวัดกันมาก คนใส่บาตรมีน้อยพอกินแค่เช้าเพลไม่พอกิน แต่ว่าบังเอิญคืนไหนถ้ามีเครื่องบินมาทิ้งมาโจมตีทิ้งระเบิด เวลาเช้าไปบิณฑบาตปรากฏว่ามีคนใส่บาตรมากเป็นพิเศษ ไปไม่ทันถึงครึ่งทางก็เต็มบาตร ยามปกติไปจนสุดทางแล้วก็เดินทางกลับยังไม่ถึงครึ่งบาตร แต่คืนไหนมีเครื่องบินมาโจมตีคืนนั้นต้องเช้ามีคนทำบุญกันมาก เห็นว่าคนที่มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราใกล้ความตายไม่มีความประมาท คือเขาจะถือว่าเป็นการฉลองชีวิตที่เกิดใหม่จาก จากการโจมตีของข้าศึก ข้าศึกทิ้งทั้งระเบิดก็ทิ้งยิงกาดด้วยปืนกลก็ยิง แต่เขาก็ปลอดภัยจึงทำบุญกันใหญ่ ข้อนี้ฉันใดบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย ในเมื่อสงครามใหญ่มันเกิดขึ้นเป็นสงครามที่น่ากลัว อาวุธในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองถือว่าเป็นอาวุธดีนั่นนะเป็นสมัยล้าสมัยไปแล้ว เครื่องบินสมัยนั้นเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดเวลานี้เขาเลิกใช้แล้ว เครื่องบินสมัยใหม่เขาดีกว่าสมัยนั้นมาก อาวุธที่ใช้ใหม่ดีกว่าอาวุธสมัยนั้นมาก ทีนี้ก็ไม่การสงครามเกิดขึ้นข่าวคราวก็ย่อมถึงกันเวลานี้มีทั้งวิทยุมีทั้งโทรทัศน์ ถ่ายทอดจากดาวเทียมเราสามารถจะเห็นภาพได้ แต่เมื่อเห็นการสูญเสียความตายเกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นจิตใจก็เริ่มเป็นกุศล เวลานั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็จะมีความมั่นคงในพุทธศาสนามากขึ้นเพราะกลัวตาย สำหรับอีกด้านหนึ่งท่านนักปฏิบัติที่เจริญสมาธิจิต ก็จะเร่งรัดตัวเอง ให้ทำสมาธิให้ดีขึ้นโดยหวังอย่างเดียวว่าถ้าตายแล้วไม่ขอเกิดใหม่ อย่างเลวที่สุดตายจากความเป็นคนไปสวรรค์ก็เอา แล้วถ้าดีกว่านั้นไปเป็นพรหมก็ดี ถ้าดีกว่านั้นไปนิพพานได้ก็ดีถ้าจะเร่งรัดตัวเองไอ้การเร่งรัดตัวเองประเภทนี้ กำลังใจก็จะเป็นสมีสมาธิที่สุดอภิญญาก็จะเกิด ในเมื่ออภิญญาเกิดก็จะใช้ผลของปัญญาและญาณต่างๆที่ได้จากสมาธิและวิปัสสนาญาณ เอามาช่วยบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายให้มีความสุขปลอดภัย เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองดูเวลาก็เหลือเวลานาทีเศษในตอนนี้ก็ขอสรุปว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าลืมองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ เตรียมตัวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปว่าหนึ่งเราจะบูชาพระทุกวัน นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนหลับ ตื่นใหม่ๆนึกถึงพระพุทธเจ้าคือบูชาพระบูชาพระถ้าว่าอย่างอื่นไม่ได้ก็ว่านะโมตัสสะสามหน ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้าจริง ถ้าว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธัมมังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แค่นี้ทุกก่อนหลับพระใหม่ๆทุกวันบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านจะปลอดภัยและจะมีความร่ำรวย เวลานี้ก็หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่าน